วันนี้วันใหม่ค่ะคนละวัน
เสือทอเอง มันอบน้ำผึ้งนะคะ กล้วยอบน้ำผึ้งแล้วก็เบรกแตกค่ะ แล้วก็กล้วยเค็มนะคะ จะมี หลากหลายนะคะ กล้วยนะคะกล้วยฉาบอบน้ำผึ้งนะคะ ดูก่อนได้นะคะ 20 บาทจ้าถุงละ80 บาทค่ะ
เราไม่ได้อะไรเลย เราไม่ได้อะไรเลย
นะ อยู่มาหลายคนก็ลงหนึ่งคนแล้วอีกว่าให้
2 เม็ด440 บาทค่ะ หน้ากว้าง1 เมตรยาว2 เมตร
ตัวละเด้อ
แต่ก็ได้ยินข่าวว่าเมื่อวานเลย
ฮะ
ยำมะม่วงกับยำปลาดุกฟูครับ
มะม่วงปลากรอบค่ะ
ขออนุญาตดูนิดนึงครับ อืม
น้ำปลาเกลือปลาจอกปลาร้า
โอเคขอบคุณมากครับ
อันนี้เขา
ผัดไทยไหมคะ อร่อยนะคะผัดไทย
ขอบคุณครับ
ใส่โฟมนะคะ ใส่ถุงนะคะ ช้อนไปด้วยไหมคะ
ลืม
พริกก็ไม่มี ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้ายชื่อหนู ฉีดวัคซีนจ้ายำแหนมก็มีค่ะยำแหนมสด
อืมครับ
เดี๋ยวทะเลาะกันต้องแบบแบ่งกันถือ
บัวมันนั่น มันหวานแหม่
ไก่ทอดเกาหลีเหรอ โอ้ยปากเป็ดทอด
นี่ไก่ย่าง
แซ่บจังวะ
ปากเป็ดทอดหมด
ไก่ย่างนี่มันไก่ย่างแน่นอนเหรอวะ โอ้ยเดี๋ยวมาซิมเพื่อน
อิตาเลียนโซดา เหมือนมหาสมุทรแอตแลนติกแล้วนะ ปกติกินแต่น้ำเปล่าๆ